สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันนะคะ <laughs> เจนนี่โจ โชว์แซ่บ มาวันนี้จะพาทำต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะทุกคน มีอย่างแน่เครื่องมันก็มีอย่างไรพี่น้องค่ะ สเปร่ริบนะคะ คือกระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูอ่อน แล้วก็หัวชิงไคนะคะ เลมอนกราสนะคะ and spring onion ไม่มีอันหอมเปรย์ ไม่มีอัน เขาเรียกยังไง พาสลีย์ไม่มีนะคะ หอม ผักชีฝรั่งไม่มี ไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ เราใส่แต่เฉพาะที่เรามีนะคะ อันเลมอนนะคะ อันนี้เขาเรียกไลม์นะคะ ไลม์ ถ้าลูกสีเขียวเนี่ยเขาเรียกไลม์ แต่ถ้าเป็นมะนาวลูกเหลืองๆเขาเรียกลามอน <laughs> เลมอน บักเลมอนนะคะ บักเลมอนน่ะเป็นลูกสีเหลืองๆ บักนาวเหลืองน่ะ เขาเอิ้นเลมอน บักนาวเขียวเขาเอิ้นไลม์ฝรั่งน่ะ ไลม์ละละละ อันนี้คือหัวจิงไค เอ้ย บ่แม่น ข่าจ้ะ ข่าภาษาอังกฤษเลยไม่รู้นะคะ แล้วก็พริก พริกแดงสด แล้วก็น้ำมะขามนะคะ แทมบารีนจูสนะคะ แล้วก็ออนเนียนนะคะ ตั้งหม้อแล้ว เสร็จแล้ว หม้อกำลังฟรอสนะคะ แต่ก่อนอื่นเราขอหั่นนี้ก่อนพี่น้องค่ะ เอียง โอ้ย หามอยใครนี่ หั่นหัวคิงไคก่อนนะคะทุกคน เราจะทำต้มแซ่บ ทุบสักหน่อยหนึ่ง เราจะใส่อันนี้ก่อนนะคะ ใส่หัวชิงไคแล้วก็ข่าก่อน ส่วนใบมะกรูดกับนี้ใส่ทีหลัง พวกนี้ใส่ทีหลังนะคะ <laughs> นะ หม้อฟรอสแล้วใส่ลงไปเลย ใส่เครื่องนี้ไปก่อน แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ซอสเค็มแต่ดี ใส่กระดูกหมูเลยจ้า เดี๋ยวเอากระดูกหมูใส่ก่อนนะ แป๊บนึง กล้องเดินป่ะพี่น้อง เออ กล้องทำงานอยู่ กล้องทำงานอยู่จ้ะทุกคน เราจะต้มไว้สัก 1 ชั่วโมงนะพี่น้องค่ะ ต้มแบบเนี้ยไว้ 1 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกหลัง 1 ชั่วโมงนะคะทุกคน ปล่อยให้มันฟรอสไว้แบบนี้ก่อน ช่วงที่รอให้หมูสุก 1 ชั่วโมง เรามาฟังเพลงเสียงกับเสียงสวรรค์นะคะ จากนางฟ้ากินรีจากป่าหิมพานต์ร้องเองค่ะ สวดสวดค่ะ ใครสวดขอให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะคะ ใครไม่สวดก็ขอให้เจ้ามืออั้นจ้ะ อยู่ดีๆ มีหอยขึ้นมาข้างไข่ อยู่ๆ ไป มีไข่ขึ้นมาข้างหอย ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ล้าง ล้าง ร่าง ขอโทษนะคะ ภาษาไทยไม่แข็งแรงค่ะทุกคน I'm so sorry because Thai language is not strong enough. โอเค โอเคนะ because actually I speak อีสาน like a Laos language. <laughs> That's my language, อีสาน for you <laughs> หรือภาษาลาวนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะ แต่สำหรับใครคนไหนที่พูดอีสาน อยากคนภาคอื่นที่แบบว่าอยากมีแฟน แฟนเป็นคนอีสาน พูดอีสานไม่เป็น ฟังอีสานไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย มาเรียนได้นะคะ ในคอร์สของครูเรนา <laughs> นะคะ คนส่องหำนะจ๊ะ บอกเลยมาเรียนได้เลยจ้ะ จะเข้าคอร์สอีสาน for you นะคะ แล้วคุณจะสามารถพูดภาษาอีสานคล่องเหมือนกับคุณเป็นเจ้าของภาษาเลยนะจ๊ะพี่โค คอร์สละ 3,000 บาทนะคะ ภาษาอีสาน for you สมัครได้วันนี้นะคะ register เลยนะคะ รับสมัครค่ะทุกคน สำหรับคนภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลางนะคะ ที่อยากจะพูดภาษาอีสาน <laughs> อยากจะ speak อีสานได้ เพราะว่าบางทีก็มีแฟนอีสานแต่พูดไม่ได้อย่างเงี้ย อยากพูดน่ะ เข้ามาเรียนกับเรน่าเลยจ้ะทุกคนค่ะ คอร์สไม่แพงนะคะ 3,000 บาท ต่อหนึ่งคอร์สนะคะ เชิญเลยจ้ะ แล้วคุณจะสามารถพูดคล่องเหมือนกับคุณเป็นเจ้าของภาษาเลยจ้ะ สวดสวด <laughs> หม้อฟดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตักฟองออกแป๊บหนึ่ง <laughs> เห็นไหม อยู่ดีๆ มีหอยขึ้นมาข้างไข่ อยู่ๆ ไป มีไข่ขึ้นมาข้างหอย ทำตัวเหมื สิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล่กา เปรียบชีวิตคนดำขึ้นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้น บางครั้งลง ดวงดี เสียงแบบว่าหมาเยี่ยวใส่สังกะสียังเพราะกว่านี้นะคะพี่น้องค่ะ ขอโทษนะคะ เพราะว่าเจนนี่ไม่มีพรสวรรค์ทาง sing a song นะคะ แต่เจนนี่มีพรสวรรค์ทางตอแหล <laughs> ถ้าเรื่องตอแหลบอกเจนนี่เลย แต่ถ้าแบบพวกใช้อะไรที่แบบว่าทะเล้นน่ะ เจนนี่ไม่มี เรื่องทะเล้นเนี่ยไม่มีเลยจ้ะ ไม่มี มีแต่เรื่องตอแหลล้วนๆนะจ๊ะ กับเรื่องของชาวบ้านนี่บอกเจนนี่เลย ไม่อยากจะรู้หรอกเรื่องของชาวบ้านน่ะ แต่ว่า ไม่อยากรู้ ไม่อยากฟังด้วย เพราะว่าเราไม่อยากจะ เข้าใจไหม ไม่อยากจะรับฟัง แต่ว่าหูของเราเนี่ยมันกางออกไปแล้ว เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะสันดานของเราด้วย <laughs> คือเรดาร์หูของเราอะ จากหูที่แบบว่าเรียบๆ เห็นไหม ไม่มีอะไรเหมือนมนุษย์ต่างดาวเห็นไหมเนี่ย พรสวรรค์เห็นไหม หูกางเหมือนมนุษย์ต่างดาวเนี่ย พวกเนี้ยเป็นพวกหูผึ่ง เวลาคนเขาพูดอะไรเนี่ย เรดาร์มันจะกระจายแล้วไปดูดเอาเสียงมา ไปดูดเอาเสียงมาแล้วจะรู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน รู้หมดทุกเรื่องค่ะ แต่ไม่รู้เรื่องตัวเองแค่นั้นเอง พวกหูตึง พวกหูตึงอย่างเงี้ย จำไว้นะคะ ถ้าหูตึงอย่างเจนนี่อะ รู้เรื่องชาวบ้านหมดทุกเรื่อง แต่เรื่องตัวเองนี่ no ไม่รู้จ้า ไม่รู้จริงๆ เจนนี่ยังไม่รู้เลย เดินออกไปเขาจะเตะปากตอนเจนนี่ตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย เพราะไม่รู้ชะตาตัวเอง แต่เรื่องของคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวทุบหอมไว้ก่อน เราต้องทุบหอมแดงหรือหอมบั่วบ้านเรานะคะทุกคนค่ะ นี่ทุบมันไปเป๊ะอย่างนี้นะคะทุกคน เพราะอันนั้นยังไม่ถึงชั่วโมงนะ ยังไม่ถึงชั่วโมง เดี๋ยวก่อน ยังไม่ถึงชั่วโมงแล้ว เราก็ไปเติมพวกนี้ นี่สมน้ำหน้าแค่นี้เองอะ whatever เข้าใจไหมทุกคน อันนี้คือ lime juice นะคะทุกคนจ๋า แล้วเราก็เก็บไว้ในถ้วยเหมือนเดิม แล้วเราเอาอันนี้ไปล้างแล้วก็รอให้อันนี้สุกก่อน ให้หมูของเราได้ 1 ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยมาปรุงรสชาติจ้ะ 1 ชั่วโมงผ่านไปจ้ะพี่น้องค่ะ เร็วเหมือนโกหกมากเลยนะคะ นี่เราต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มไปได้ 1 ชั่วโมงแล้วล่ะ จากนั้นเราก็ใส่หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงลงไปโลดพี่น้อง แล้วก็พริกที่เราทุบไว้นะคะ หอมแดง พริก ใบมะกรูด น้ำปลานะคะ บอกเลยนะว่าสูตรของเกนนี่ไม่ได้ตวงนะคะ สูตรกะเอานะคะ สูตรของเกนนี่ทำกินได้ทำขายอย่าเลยนะคะ ทุกคน ถ้าทำขายแล้วเดี๋ยวรับออเดอร์ไม่ได้ ไม่ทัน เดี๋ยวจะมาว่าเจนนี่อีกนะคะ ก็ต่อ อันนี้น้ำมะขาม เอ้ย น้ำมะนาวจะใส่ลงไปเลย เอ้ย น้ำมะขาม ไม่ใช่น้ำมะนาว tamarind juice นะคะ เราก็ต้มไว้อีกสักประมาณ 10 นาที เพราะว่าเราต้มเปื่อยไว้แล้วพี่น้องค่ะ ใส่มันสำปะหลัง 2 ลานนะคะ เพราะว่าวันนี้ชอบแบบนัวๆ ใครไม่ทานมันสำปะหลังก็ไม่ต้องใส่นะคะทุกคน ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลเนี่ยไม่ได้ใส่ให้มันหวานนะคะทุกคน ใส่เพื่อที่จะให้มันกลมกล่อมละมุนละไมลิ้นพอแค่นี้ เพื่อไม่ให้มันเค็มโดดแค่นั้นเอง ไม่ได้ใส่ให้หวานนะจ๊ะ ใส่ให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น ให้มันละมุนละมิน ละมุนละไมในลิ้น นี่ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ อีกประมาณ 10 นาทีแล้วก็ได้แล้ว ให้หัวหอม หอมแดงเราสุก แล้วก็พริกเราสุก ใบมะกงมะกรูดเราสุกเนี่ยนะจ๊ะ จากนั้นก่อนเราจะ เวลาเรากินเนี่ย เราค่อยเอาไปปรุงอีกรอบนึงนะคะ จะเป็นโขลกพริกสดใส่หรือว่าพริกป่นก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็พริกทงพริกทอดก็ว่ากันไป เดี๋ยวให้มันสุกก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดูจ้ะ จะไอ้ต้มมาอีกสัก 15 นาทีจ้ะ อีก 15 นาทีนะจ๊ะ เราค่อยมาดูกัน สวดสวดค่ะ ใครไม่สวดก็ ใครสวดขอให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะคะ ใครไม่สวดก็ขอให้เจ้ามืออั้นจ้ะ อยู่ดีๆ มีหอยขึ้นมาข้างไข่ อยู่ๆ ไป มีไข่ขึ้นมาข้างหอย ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ล้าง ล้าง ร่าง ขอโทษนะคะ ภาษาไทยไม่แข็งแรงค่ะทุกคน I'm so sorry because Thai language is not strong enough. โอเค โอเคนะ because actually I speak อีสาน like a Laos language. <laughs> เติมน้ำอีกหน่อยนึงครับพี่น้อง น้ำแห้ง อันนี้ ใส่พริกทอดจ้า เสียดายไม่มีผักชีฝรั่งเนาะพี่น้อง นี่ตอนจะกินเราก็ไปปรุงอีกทีนึงด้วยการใส่พวกพริกป่นก็ได้ พริกสดโขลกก็ได้ค่ะ ต้มอีกหน่อยนึง ในช่วงที่เรารอ เรามาตำแตงรอดีกว่าค่ะ ลืมกดกล้องพี่น้อง ตำแตงรอค่ะ ช่วงที่ไอ้นี่อยู่แป๊บหนึ่งลืมกดกล้องเมื่อกี้เนี่ย ใส่ตำพริกใส่นี้ลงไปแล้ว ใส่พริกมะเขือเทศ น้ำตาล ชูรสนะคะ เหลือน้ำปลาร้า เหลือน้ำปลาร้ากับน้ำปลา โอ้ น้ำปลาร้าผมหมด ยังไม่ได้เปิดใหม่ เปิดน้ำปลาร้าแป๊บนึงค่ะ อันนี้ก็น้ำปลาร้าคือกัน ผสมกันพี่น้องค่อยแซ่บ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าดิบ ลืมกดกล้อง ละลายน้ำตาลก่อน บี้น้ำตาลกับอันนี้ก่อน ตายยากจริงๆ พระพากำลังบนหาเอามาพอดี ไปไหนมาหลายวันนึกว่าลืมกันเสียแล้วคุณพี่ จะกินเบียร์สิงห์หรือจะยิงโคบาน แตงฝรั่งใหญ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะ มันไม่หอมเหมือนแตงบ้านเราหรอก แตงกวาบ้านเราหอม ตำอร่อย ตำหมดอยู่บ่เหรอ คิดหน่อยๆ แล้วเจาะ ตำสักครึ่งเดียวก็พอพี่น้อง เอาไว้ เพราะว่ามันเป็นแจ่ว แทนแจ่วจ้ะ พอแล้วล่ะ คิดว่า ชิมดูจ้ะ หมาไม่แลก <laughs> แลกแต่คน อร่อยจ้ะพี่น้องค่ะ ซุปเปอร์ ตำน้อยๆ ออจอ ไม่ตำเยอะ เสียงขูดครก เห็นไหม นิดๆ หน่อยๆ เดี๋ยวเราตักต้มกันดีกว่า เราตักต้มยำเราดีกว่า ต้มแซ่บไม่ใช่ต้มยำจ้ะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้า สู่วงลำ เอาเทลงหมดนี่แหละ แต่ไม่กินหมดหรอก ตักใส่ถ้วยน้อยๆ กินเอา จะได้ปรุงเทื่อเดียวพี่น้อง หอมซอย ความนัวได้แล้วนะคะ ชิมแล้ว ชิมแล้ว ไม่ต้องเติมน้ำปลาแล้ว นัวได้แล้ว พริกโขลก สับลงไป ใครชอบเปรี้ยวก็น้ำมะนาวอีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมะขามไปแล้วเรียบร้อย โอเคนะคะทุกคน ไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็ทุกกำลังใจ ทุกแชร์ ทุกผู้ติดตามด้วยจ้ะเด้อ คลิปนี้ไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า Love you all. Bye.